น้อยรู้เรื่องเลยเนาะ
ไอ้วินมันหาย น้อยเก็บของตัวให้หน่อยนะ
โอ้ยโอ้
မွေးတာကိုစိတ်မှာဘယ်လိုသဘောထားရလဲပဲပျော်လားဘယ်လိုလဲပေါ့
ပြောတာပေါ့အရင်ပြော
ပျော်တာပေါ့အရင်ပျော်တယ်
ဘလို့ဟိုမပြောပြတတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောတာမပြောပြတတ်ဘူးပေါ့အဲမပြောပြ တတ်လောက်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ထဲမှာတော့အရင်ပြောနေ
ဟုတ် ครับเขาได้ความรู้สึกว่าเขาในใจนั้นดีใจมากเขาดีใจแบบไหนเขาจะอธิบายไม่ถูกครับผม
ร้องไห้ไหมน้ำตาซึมไหม
ဘာလဲညီလေးတာလေးမျက်နှာတွေ့တွေ့ချင်းမှလည်းမျက်နှာဘာလဲမျက်ရည်ဝဲတာလည်းမရ
อืมဟိုခွဲကန်နဲ့ခွဲကန်နဲ့လိုက်သွားလေလိုက်သွားပြီးတော့ထွက်ထွက်ထွက်ချင်းအဲ့လိုအော်ငိုတန်ငိုတန်ကြားတော့နည်းနည်းဝင်
ครับเขาเข้าไปในห้องคลอดครับแล้วก็เขาได้ยินว่าลูกร้องมาเนี่ยเขาในใจเนี่ยเหมือนซึ้งใจครับ
ซึ้งใจน้ำตาคลอเลยไหม
ซึ้งใจ ครับผม
แล้วก็ตั้งชื่อให้ลูกยังฮะ
ยังနာမည်ပေးပြီးလားလဲ
နာမည်ကတော့မပေးရသေးဘူးနာမည်ကဟိုသူတို့နေနံနေနဲ့တွက်ပြီးတော့မှ
เขายังไม่ได้ตั้งชื่อครับเพราะว่าเขาจะถามครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็ค่อยตั้งชื่อครับผม
อ๋อ ต้องครูบาอาจารย์ที่บ้าน
ครับผม
เอาไปตั้งชื่อให้
ครับผม
แล้วก็เขามาได้ลูกชาย
ครับผม
เขาอยากให้ลูกชายเป็นนักฟุตบอลเหมือนเขาไหมอ่า
ဘာလဲစားလေးရတာဘာလဲစားလေးကိုအဲ့လိုမျိုးအောင်သူလိုမျိုးဘလုံးသမားဖြစ်စေချင်လာတယ်
အဲ့လိုမျိုးကြီးတော့ဟိုဘယ်လိုလဲဆိုစိတ်ထဲမှာတော့ဟိုကိုသားဆိုတော့နည်းဖြစ်စေချင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့သူ့ရဲ့သူ့သူ့သူဝါသနာပါတာပါပေါ့သူကဘာဝါသနာပါအဲကိုကအတင်းလုပ်ယူလို့မရဘူး
ครับ
အဲကြောင့်သူဝါသနာပါတာကိုပဲကိုကပံ့ပိုးပေးရမှာဟိုကိုကငါလာမင်းဘောလုံးသမားဖြစ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ပြောလို့မရဘူးအဲကြောင့်သူဝါသနာပါတဲ့ဟာကိုပဲကိုကပံ့ပိုးပေးရမှာ
แต่ว่าเขาที่จริงในใจเนี่ยอยากให้เปลี่ยนนะผู้บอแต่ เอาไว้บังคับก็เขาไม่อยากบังคับแต่ว่าลูกเขาสนใจทางไหนก็เขาก็ เหมือนจะเอาใจลูกอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วแต่เขา
ไม่ครับเหลือแต่ลูกแต่ว่ามันไม่ได้บังคับให้เป็นนักฟุตบอลอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเขาคลอดอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมฮะ
ครับผมตอนนั้นเขาอยู่เจ้าดอนเมืองครับ
อ๋อเอาเรียกว่า มาคลอดที่ไทยแล้วกันนะฮะ
ข้อที่ไทยนะครับข้อตั้งแต่เช้าเลยอองตูนี่กลับมานอนที่บ้านนอนก็ไปตั้งแต่ตี 2เมื่อคืนตี 3ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับยินดีนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ